สมัยเนี้ย มีแค่โทรศัพท์กับนิ้วมันจะพิมพ์อะไรก็ได้ ช่างหัวมันอย่าไปสนใจจำเอาไว้นะโดนด่าแปลว่าดัง หนังที่ไม่มีคนพูดถึงคือหนังที่ไม่มีคนดู อย่าไปสนใจด่าก็ด่าไปเรารอเก็บเงินสวยๆดีกว่า พี่ว่านะ ข่าวเนี่ยจะเป็นทางเดียวที่ทำให้หนังของเธอรอด นี่ ดูในโซเชียลดู ทุกแพลตฟอร์ม เล่นแต่ข่าวหนังของเธอ เห็นไหม
ครับ
นี่เพจอื่นๆก็เล่นแต่ข่าวหนังของเธอทั้งนั้นเลย สุดยอดอ่ะ
เป็นไปได้ไงอะครับพี่ คือ ไอการที่ฆ่าแล้วก็ทุบหน้าครับ คือตอนผมเขียนบทเนี่ยผมเขียนแค่ให้มันเป็น ตาม character ครับแล้วก็แค่เขียนไปตามแกนเรื่องแค่นั้นเองเลยครับ
น่าปลื้มใจนะดูคอมเมนต์สิ
<laughs>
นั่ง
เอ่อแล้วก็ส่วนเรื่องรายละเอียดอื่นๆนะครับ พวกดอกรักเล่แล้วก็ริบบิ้นที่เป็นสองสีครับ คือตอนผมเขียนบทเนี่ยผมก็เขียนให้เป็นแค่กิมมิคเฉยๆครับแต่นี่มันเหมือนกันมากๆเลยครับ
อืม
แล้วก็ไหนจะ location อีก
นี่แหละถึงเป็นจุดที่ทำให้คนอยากดูหนังของเธอไง พี่เช็คล่าสุดนะเต็มทุกรอบทุกโรงทุกจังหวัด สุดยอด
อันนี้แปลว่าหนังผมจะไม่ถูกถอดก่อนเวลาใช่ไหมครับ
ไม่ใช่แค่ไม่โดนถอดนะ เพิ่มรอบเพิ่มโรง ยืนโรงยาวเลยล่ะไตรเอ้ย ดวงเธอมาจริงๆ
อ่าพี่เนยครับแบบนี้จะไม่กระทบตัวหนังจริงๆใช่ไหมครับ คือผมหมายถึงฝั่งผู้ใหญ่หรือว่าตำรวจนะครับ เขาจะไม่มาถอดหนังเราใช่ไหมครับ
อืมพี่ว่าเราไม่ได้เอาเรื่องของใครมาทำให้มันเสียชื่อนะ นี่เธอกังวลเรื่องอะไร
ก็ พอดีผมเห็นพวกคอมเมนต์โจมตีอยู่บ้างครับอะไรแบบไม่ค่อยดี
โอ้ยสมัยเนี้ย มีแค่โทรศัพท์กับนิ้วมันจะพิมพ์อะไรก็ได้ ช่างหัวมันอย่าไปสนใจจำเอาไว้นะโดนด่าแปลว่าดัง หนังที่ไม่มีคนพูดถึงคือหนังที่ไม่มีคนดู อย่าไปสนใจด่าก็ด่าไปเรารอเก็บเงินสวยๆดีกว่า
ครับ
สตรีมแล้วที่ Monomax เท่านั้น